สัปดาห์ที่ 16 หน่วยการเรียนรู้จังหวัดของเรา
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวฉันธิกาพรหมเสนา ชื่อเล่นครูแจน ครูประจำชั้นอนุบาล1/4 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแจนจะพาเด็กๆ มารู้จักจังหวัดระยอง จังหวัดของเราค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
นายชานะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ตราประจำจังหวัดระยอง ธงประจำจังหวัดระยอง คำขวัญของจังหวัด ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก ชื่อลักษณะภูมิประเทศของจังหวัด ชื่อจังหวัดระยอง ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทย จังหวัดระยองมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาในด้านตะวันออกและตอนกลาง มีพื้นที่ลาดเชิงเขาและที่ราบระหว่างหุบเขาจนถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำ ด้านตะวันออกบรรจบกับที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันตก ทิศใต้เป็นอ่าวเล็กๆและเกาะต่างๆ จังหวัดระยองมีลักษณะภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน ลมทะเลพัดผ่านตลอดปี อากาศอบอุ่นไม่ร้อนจัด บริเวณชายฝั่งทะเลเย็นสบาย ในฤดูฝนจะมีฝนตกชุกระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมของทุกปีค่ะ อาชีพและอาหารพื้นเมือง อาชีพดั้งเดิมและในปัจจุบันของคนในท้องถิ่น ด้านเกษตรกรรม ด้านการประมง ด้านปศุสัตว์ อาหารพื้นเมือง แกงหมูชะมวง แกงเผ็ดหน่อสับปะรด แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว น้ำพริกระกำ น้ำพริกไข่ปู แมงกระพรุนจิ้มน้ำจิ้มถั่ว แจงลอนหรือจับลอน ขนมนิ่มนวล สถานที่สำคัญของจังหวัด จังหวัดระยองมีสถานที่สำคัญในท้องถิ่น และสถานที่ราชการหลายแห่งที่เราควรรู้จัก เช่น ตลาดสตาร์ไนท์บาซ่า วัดป่าประดู่ สถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง โรงพยาบาลระยอง ศาลากลางจังหวัดระยองค่ะ ศาสนาและประเพณีของจังหวัด จากการที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ จึงมีพิธีกรรมทางศาสนาและประเพณีคล้ายคลึงกันกับชาวพุทธในจังหวัดอื่นๆ วัฒนธรรมท้องถิ่นยังคงมีอยู่ ชาวพื้นเมืองยังมีการพูดสำเนียงภาษาท้องถิ่น และมีการละเล่นที่เป็นพื้นเมืองเดิม คือ หนังใหญ่วัดบ้านดอน เพลงอ้ายเป๋ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดเขากระโดน
สุดท้ายนี้ครูแจนขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังจากหยิบจับสิ่งของ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า สำหรับวันนี้ครูแจนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ